กับสำหรับตัว iPad ชิป เอ็ม สาม ตัวนี้นะครับ การมาของตัว Stage Manager นะครับ ในส่วนของการเปิดแอปสลับแอปต่างๆนะครับ นะครับสะดวกมากนะครับในการสลับเราไม่จำเป็นต้องไป อยู่ในหน้าตัวแอปแล้วก็ไปเลือกแอป เหมือนเช่นรุ่นเก่าๆนะครับ ตัวนี้ ไปอยู่ด้านข้างนะครับ โดยเราสามารถเปิดฟังก์ชันนี้ได้คือตัวนี้นะครับ นี่ครับ สลับสะดวกมากนะครับ